สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ยายหนิงพาชิมพ่อนากินคือเก่าพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกนา แล้วก็นึ่งผัก
ถอดแว่นตากันเดี๋ยวบ่เห็นหุ่งกิน
เซาแล้วบ่ตา
บ่ทันเซา ไคแน่ เซาแดงเลยพี่น้อง แต่ว่ายังมัวอยู่ ปิดไว้จั่งซี้นี่มัวเลย ตา
เบิ่งปลาแดกปลาร้าให้พี่น้องเบิ่งนะ เห็นบ่จ๊ะ ต้มใส่น้ำปลาร้า น้ำมะขามเปียก แล้วก็พริกป่นโรย พี่น้องเอ๋ย สี่ตัว แบ่งเพื่อนไปตัวหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งตัว โอ้ย เหลืออีกสาม โอ้ยเนาะ นับแบบใดเนาะ ยายหนิงนี่ก็ได้
หลนปลาติ เรียกกันหยัง
ต้มน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป เบิ่งผัก เปื่อยๆ มาจ้ะพี่น้อง ไข่ไก่ คือเก่าเหมือนเดิม
ซีมก่อนคำแรก
ก็ดำดอก เนื้อมันจะแน่น แซ่บ พี่น้องจ้ะ คนก็คือสิแซ่บคักนั่นเนาะ สองตัวพอดี บักน้ำจ้ะ ผักชีขม น้ำเดือดๆ ถิ่มเปะลงเลย เอาขึ้นมาเลย มาใส่นี้ กินตามใจปากเลยเด้อพี่น้องจ้า มักแบบใดก็ได้ แซ่บนัวคือเก่า บีบประกอบลงไป แซ่บ
อืมน้ำห้วย
อืม
อืมมีปนอยู่เลย
ละลายนะ ลิ้นชาลิ้นจางไปเบิดยายหนิง เล็มหัว
เดี๋ยว
อืม คว้างหลังบ้าน อยู่น้ำหูว่าซั่น จกไปจกมาได้ฮอดกบ
บ่กล้าจกว่ะในน้ำย้าน
เป็นหูข้างๆฝั่งน้ำพอจ่องหลองอยู่ในหู เขาเจ้าเคยเฮ็ด
จกเข้าไปหรอ จับถือคล้อง
งูก็สิงูป่า แต่หลายตัวก็มาปิ้งต่อ
เฮ็ดถืองูเหลี่ยมนี่
ว่ากัดตัว
วายกันกัดเสียวเลยล่ะ
อย่าพอแต่งูสิงแล้วเนาะ
สิงดง
แต่สมัยป่าอยู่นะ ว่ามันจงอางเพราะเราใหญ่หลาย ท่อฟอคูคนไปเก็บเห็ด
เฮ็ดเลย
ถ้าเข้าไปเด้อดอนนะยายหนิง
งูอ่างติ
พวกอ่าง
งูอ่างแล้วเฮ็ดหน้าเปียแต่ตัวนี้โตมันติ
ตัวนี้เหรอ
เรียบร้อย ต้มเต็มซองหม้อ หม้อนึ่งข้าวไหม
สิกินเล่นซื่อๆ ครับ มื้อนี้เฮ็ดออกคลิปก็บ่ได้ เป็น <coughs> สัตว์สงวนติ อนุรักษ์เขาเจ้าเนาะ นึ่งผักลวกผักเปื่อยๆ เนี่ย ถืกใจพ่อยายหนิงครับ กำลังฝึกย่าง บ่ใส่ไม้ มีกำลังใจดี ผู้เฒ่า เมษาปีใหม่สิฮอดนี่ล่ะ 69 แล้วพ่อยายหนิง แต่ว่าพ่อกบเมืองศรีอะ ปู่ 70 กว่าแล้วก็แข็งแรงพี่น้อง สอนกันไปไฮ่ไปนา ไปหลกฮอดหญ้าอ้อยให้กบเมืองศรี เอามากินเบิดบ่ คาบสองบ่แซ่บ
อันไหน
ปลา
ซดน้ำได้บ่
บ่ได้กินง่ายเด้ปลาดุกนา
กลมอำลำ
สั่งเพิ่นไว้อยู่ ได้อีกก็เอามาให้ ร้อยหนึ่งก็ได้กินสองคาบเนาะ คาบละสี่ตัวห้าตัว ลำดอกหัวเนี่ย <coughs> แมงบ่งตัวบักแง่
ยังก่อน แมงบ่ง
แมงบ่ง ว่ามันหยังจังเนี่ย
ตักไปเลย
เดี๋ยวพี่น้อง
ปลอดสารพิษ
แม่นจ้ะ <coughs> เวลากินข้าวแล้วเป็นเสียงแหบ เสียงแห้ง ยายหนิงเอ้ย ว่าจ้ะ นี่ล่ะเพิ่นว่า ตายก็บ่ย้าน
ไม่ว่า
ย้านแต่เฒ่าวะนะ พระเจ้าพาว่า เบื่อหน่ายแมงวันพี่น้องเอ้ย การทำอาหารก็ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ส่วนมากก็กินเลย หลายคัก เจ้าเข้าอีกบ่
อืม
เบิดไปป่ะ
หมดละ
อันเบิด ตักกระเทียมตักหอมกินนะ
อืม
เปื่อยดีเดียว
นะ มันบ่ได้ต้องหัวคาย
อืม อืมแค่เดียวยำ มันเป็นมื้อวานนี่ยายหนิงยำปวดๆเลยน่ะ
หยัง
มื้อนี้เป็นปวดๆแข้ว เฒ่าแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลังเนาะ วานนี่ครึ้มฝนตก <coughs> พี่น้องจ้า ข้างในนี่ครึ้มๆบ่ตก กบเมืองศรีไปส่งยายหนิง เกือบ3 โมง ออกมาได้ประมาณ10 นาทีแล้วมั้ง ตกจากจากป้า
มื้อเช้านี่หมอกลง
ว่ามันฟ้าหัว อยู่ตลาด ไผเด้อมื้อนี้ลูกค้า เป็นไดเนาะวะ พอแหละ หมอกลงจ้ะ
อืมมื้อเช้า
เจ้าตื่นจากหมอง
มืดซึบ เป็น6 โมง
มันก็เช้าค่ะ
ยาก ยากหลายแนว
บ่ยำเด้อ
อืม อืม
แซ่บดีพี่น้อง
ซดน้ำก็เข้าท่าเลย
มันหมักน้ำ อิ่มแซ่บ อันนี้บ่เบิดก็สิกินกับแจ่วบักกอก ขอบคุณ ขอบคุณจ้าพี่น้องจ้าติดตามรับชมยายหนิงกับกบเมืองศรี เป็นกำลังแรงใจ พี่น้องก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้ะ เป็นห่วง มื้อนี้ลาพี่ลาน้องเนาะ ครับ ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ